คนขับฮอผู้หนึ่ง
อย่างที่ถ้ามันสิบ่แห้งงานมันมีน้ำซึมบ่ดีได้
คน อ๋อเหรอ
น้ำแห้งก็ซึมเข้าไปได้น้ำขึ้น
อืม คนคุมหลายเนาะ คนขับฮอหนึ่งคนจ้า คนคุมสองนะคะทุกคน อ้าวจ้าอ้าวอ้าว คุณน่ะสี่สั่งอีกอ้าวสี่ไป อ่าเออมันบ่แห้งพ่อบอกมันบ่แห้งมันบ่แห้ง น้ำมันบ่ไปใส่มาใส่ว่าซั่น ปูนเทตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง ถึงบ่ายโมง บ่ายสองบ่ายสามยังบ่แห้งอยู่ ให้เฮาล่ะพี่น้องเอ้ย แต่รอบนี้ก็จะกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนรอบนี้ ทำเป็นรอบที่สองแล้วนะคะทุกคน เออ ขับดีๆเด้อมีใบขับขี่บ่ขับฮอนั่น คนขับฮอมีใบขับขี่ไหม ต้องตรวจสอบใบขับขี่ก่อนเนี่ยน่ะ อืม น่ะ เออ กำลังใจล้นหลามตอนละเนาะ ออกมายืนให้กำลังใจข้างนอกแล้ว อ้ายข่อยได้ทิปพันหนึ่ง อ้ายข่อยคือจับฮอแข็งแรงแท้เนาะมื้อนี้เนาะ <laughs> ปกติอ้ายข่อยสิบ่ค่อยจับฮอเด้ เออมื้อนี้อ้ายข่อยจับฮอ มันมันบ่แล่นไปไสดอกก็ตำกำแพงหั่นล่ะคันมันแล่น เราต้องไปตรวจสอบใบขับขี่นะคะทุกคน ว่ามีการขับฮอมีใบขับขี่ไหม เออ อ่าอ่าอ่าเนี่ยทำตามคำสั่งเลย คนยืนให้กำลังใจสอง คนขับฮอหนึ่ง อ่าเร็วๆเร็วๆพ่อบอกเร็วๆเร็วๆ อยากกลับบ้านแล้วหกโมงแล้วพ่อบอก ใกล้แล้ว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 ใกล้แล้วแล้วแล้ววะอืม โอ้ อาจารย์คือยืนคุ้มสองคนคือค่ะวะ ประกบข้างเลย เอาซ้ำนี่ละจ้า เอาไม่เบิ่งการทำงานค่ะทุกคน